เรื่องมันเริ่มที่คุณต้อมเนี่ยเป็นพนักงานคลังสินค้า อายุประมาณ ยี่สิบแปด คืนนั้นประมาณสักห้าทุ่มได้ เลิกงานกำลังจะขับรถกลับบ้านตามปกติ แต่แล้วก็ได้รับข้อความด่วนจากแม่ บอกว่าเอออาการหอบหืดกำเริบหนักมาก หายใจไม่ค่อยออก ให้รีบกลับไปเอายาพ่นให้หน่อย ต้อมนี่ใจหายวาบเลยครับ รู้เลยว่าช้าไม่ได้ ต้องรีบไปซื้อยาที่ร้านในตัวอำเภอก่อน แล้วค่อยกลับบ้าน ปัญหาคือทางปกติที่ขับประจำเนี่ยมันอ้อมพอสมควรเลยครับ แต่มีทางลัดเส้นหนึ่งที่เพื่อนเคยบอกไว้ว่าเร็วกว่ากันเยอะ ย่นเวลาได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลย เพื่อนยังเคยแซวติดตลกไว้นะครับว่า เฮ้ย ถ้ากลัวผีอย่าไปทางนั้นนะ ซึ่งเอาจริง ๆ ต้อมก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่คืนนั้นคือความห่วงแม่มันแรงกว่าทุกอย่างจริง ๆ เขาเลยตัดสินใจหักเลี้ยวเข้าทางลัดไปเลย พอเลี้ยวเข้าไปเท่านั้นแหละ บรรยากาศนี่เปลี่ยนไปเลย ถนนมันแคบลงเยอะ แล้วก็มืดสนิทเลยครับ ไม่มีไฟทางสักดวง สองข้างทางนี้เป็นป่ายาง สลับกับป่ากระถินแบบรกทึบมาก ฝนก็ตกหนัก เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ข้างทาง ใส่ชุดเหมือนชุดไทยเก่าๆ สีขาวๆ ซีดๆ หน่อย เปียกฝนไปทั้งตัวเลย ผมยาวปรกหน้ามองไม่เห็นหน้าชัดเจนกำลังเดินช้าๆ ก้มหน้าก้มตาอยู่ริมถนนนะครับ ตอนนั้นเขาพยายามบอกตัวเองว่า ตาฝาดแน่ๆ อาจจะเป็นเงาต้นไม้เงาอะไรสักอย่าง ต้อมก็พยายามคิดแบบนั้น สลัดความกลัวแล้วก็เหยียบคันเร่งต่อเลย อยากไปให้พ้นๆ ตรงนั้นไวๆ แต่พอใกล้จะสุดทางลัดแล้วครับ เป็นช่วงโค้งสุดท้ายพอดี เขาก็เผลอเหลือบตามองกระจกมองหลัง แล้วภาพที่เห็นนี่คือ แทบสิ้นสติเลยครับ ผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้วครับ นั่งอยู่เบาะหลังรถเขาเลย ก้มหน้าอยู่ ผมเปียกๆ กลิ่นดอกไม้ฉุนๆ นั่นก็แรงขึ้นกว่าเดิมอีก ผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ คลุ้งอยู่ในรถ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาครับ ใบหน้าซีดขาวจนเขียวเลยครับ ดวงตานี่แดงก่ำเลย แล้วก็ฉีกยิ้มกว้าง เกือบถึงหูเลยครับ ตอนนั้นต้อมบอกว่าเขากรีดร้องออกมาเหมือนกัน แบบควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เหยียบคันเร่งจนมิดเลยครับ แต่เหมือนมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เครื่องยนต์มันเกิดกระตุกอย่างแรงสองสามครั้ง แล้วไฟหน้ารถก็ดับพรึบ ทุกอย่างมืดสนิท เหลือแค่เสียงฝนตกกระทบหลังคารถกับเสียงลมหายใจตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นๆ วูบมาจากเบาะหลัง วินาทีนั้นคือไม่คิดอะไรแล้วครับ ผลักประตูรถวิ่งพรวดออกไปเลย ไม่สนแล้วครับ ข้างนอกจะมืดจะเป็นป่าเป็นโคลนหรือฝนจะตกหนักแค่ไหน เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ ฝ่าความมืดไปบนถนนดินลื่นๆ นั่นแหละ จนกระทั่งมองไปข้างหน้า เห็นแสงไฟสว่างจ้าเลย เป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ เขาบอกความรู้สึกตอนนั้นเหมือนหลุดออกมาอีกโลกเลยครับ จากป่ามืดๆ น่ากลัวเมื่อกี้ มาเจอที่สว่าง พนักงานผู้หญิงในร้านสะดวกซื้อรีบเข้ามาช่วย เอาน้ำอุ่นมาให้ เอาทิชชู่มาให้ หาเก้าอี้ให้นั่งพัก เขานั่งตัวสั่นอยู่ในร้านสะดวกซื้อนั่นแหละจนเช้า